สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าสเปนนั้นออกติดตามค้นหาวัตถุนิวเคลียร์ซึ่งเป็นแหล่งต้นกำเนิดกัมมันตภาพรังสีจำนวนสี่ชิ้นถูกเก็บในกระเป๋าเดินทางสองใบระหว่างการขนส่งแต่เกิดล่องหนลึกลับกลางสนามบินบาราคัสเมืองมาดริดเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาหลังออกเดินทางมาจากกรุงปรากเตือนนะครับหากพบเห็นอย่าเข้าใกล้หรือว่าสัมผัสเป็นอันตรายสูงระดับสองรองจากระดับสูงสุดที่มีทั้งหมดระดับห้านะครับในขณะที่รายงานเรื่องดังกล่าวนั้นบอกว่าสภาความปลอดภัยด้านนิวเคลียร์สเปนหรือว่า ซี เอส เอ็น ประกาศนะครับว่าวัสดุนิวเคลียร์ซึ่งเป็นแหล่งต้นกำเนิดกัมมันตภาพรังสีหายไประหว่างการขนส่งจากกรุงปรากสาธารณรัฐเช็กมายังสเปนซึ่งแหล่งต้นกำเนิดกัมมันตภาพรังสีซีลีเนียม เจ็ดสิบห้า เป็นระดับที่ใช้ในด้านการแพทย์และรวมไปถึงแท่นขุดเจาะน้ำมันนอกชายฝั่งและโรงงานผลิตไฟฟ้าระหว่างเกิดการขัดข้องโดยกระเป๋าเดินทางสองใบมีสัญลักษณ์เตือนอย่างชัดเจนว่าเป็นกัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์ซึ่ง ซี เอส เอ็น ได้ออกคำเตือนว่าใครก็ตามที่พบกระเป๋าเดินทางต้องสงสัยดังกล่าวห้ามเข้าใกล้สัมผัสและต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยฉุกเฉินทันที ซี เอส เอ็น ก็บอกว่าสิ่งของเดินทางมาถึงอย่างล่าช้าและสมควรต้องเดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาแต่กลับไม่พบส่งผลให้สภาความปลอดภัยด้านนิวเคลียร์ของสเปนรีบควานหาทั้งสนามบินบาราคัสเมืองมาดริดหลังจากได้รับแจ้งว่าสูญหายโดยได้ส่งทีมผู้ตรวจสอบไปที่สนามบินเพื่อค้นหาและทำการยืนยันหากมีการค้นพบเกิดขึ้นมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าทีมผู้ตรวจสอบของสเปนที่สนามบินมาดริดได้แถลงข่าวดีการค้นพบเกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาแล้วก็ประสบความสำเร็จสามารถพบแหล่งต้นกำเนิดกัมมันตภาพรังสีจำนวนทั้งหมด สี่ ชิ้นในสภาพที่สมบูรณ์ในขณะที่กระเป๋าทั้งสองใบที่เก็บแหล่งต้นกำเนิดรังสีนิวเคลียร์ซีลีเนียม เจ็ดสิบห้า เก็บไว้ที่เทอร์มินอลคาร์โก้สินค้าและส่งผลทำให้มีการยกเลิกคำเตือนตามหลังมาหลังจากนั้นนะครับและกลายเป็นความบังเอิญอย่างเหลือเชื่อนะครับเมื่อว่าในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนั้นสหรัฐทำวัตถุนิวเคลียร์ต้นกำเนิดกัมมันตภาพรังสีหายในช่วงเวลาใกล้เคียงกันผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าคณะกรรมการกำกับนิวเคลียร์ของสหรัฐนะครับได้ออกคำเตือนเมื่อสัปดาห์นี้เกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้สำหรับการตรวจสแกนมะเร็งนั้นเกิดสูญหายระหว่างการขนส่งเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้นทางมาจากศูนย์มะเร็งนัสฮาในทางตอนใต้ของรัฐนิวเจอร์ซีย์ซึ่งวัตถุนิวเคลียร์ที่สูญหายกล่องบรรจุนั้นเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางในสภาพที่เสียหายและเป็นกล่องเปล่าและของด้านในได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยอุปกรณ์การแพทย์นี้เป็นที่รู้จักกันชื่ออย่างไม่เป็นทางการก็คือเข็มต้นกำเนิดที่จะปล่อยกัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์เจอร์เมเนียม หกสิบแปด นะครับซึ่งใช้ในเครื่องสแกน พี อี ที เพื่อปรับให้ถูกต้องแล้วก็เที่ยงตรงนั่นเองอย่างไรก็ตามวัตถุนิวเคลียร์การแพทย์ที่สูญหายมีความเป็นอันตรายน้อยกว่าระดับ สาม ตามมาตรฐานของ ไอ เอ อี เอ ที่มีทั้งหมด ห้า ระดับในขณะที่วัตถุนิวเคลียร์ที่สูญหายในสเปนนั้นมีความเป็นอันตรายสูงสุดเป็นอันดับสองและการสูญหายของเข็มต้นกำเนิดทำให้กลายเป็นหนึ่งในทฤษฎีสมคบคิดว่าอาจเป็นสิ่งที่โดรนทั้งหลายที่พากันไปปรากฏเหนือน่านฟ้าทางตะวันออกของสหรัฐและกำลังค้นหาว่ามาจากที่ไหนเป็นผู้ที่นำเอาออกไปนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ